คืนวันหนึ่ง คุณและเพื่อนๆได้ถูกเรียกมาตามหาผู้คนที่หายสาบสูญไปในเขาวงกตนี้ แต่หารู้ไหมว่าคุณกำลังจะได้พบกับฝันร้ายที่คุณไม่เคยพบมาก่อนในชีวิต Labyrinthine เป็นเกมสยองขวัญแบบ first person ที่คุณจะได้เดินสำรวจเขาวงกตเพื่อตามหาเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้คนที่หายสาบสูญไปในที่แห่งนี้ และยังต้องคอยแก้ puzzle ของเขาวงกตเพื่อหาทางออกมาอย่างปลอดภัยให้เร็วที่สุด ก่อนที่คุณและเพื่อนๆจะกลายเป็นอาหารมื้อดึกของเหล่า monster ในนั้นไปในที่สุดนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับ หากผมไปคนเดียวงานเนี้ยผมบอกเลยไม่รอดแน่นอน <laughs> ผมก็เลยพาเพื่อนๆชาวออฟฟิศปั่นกับเกียร์มาเป็นกระสอบทรายกัน
แล้วไอ้เป็ดเวร
monster เอ้ยไม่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 เป็นเพื่อนสำรวจครับ เป็นเพื่อนสำรวจร่วมทางด้วยกันนั่นเองนะครับผม
อ้าวมึงไปไหนแล้วอะ
การสำรวจครั้งนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยนะครับ
ไม่เชื่อกูเลยเดินกลับมาไง
ไม่ได้แดกกูหรอก มากูเดินนำอะ
มึงขายตัวมึงเองแต่แล้วมึงจะไม่กลัวนี่ใช่ปะ
ไม่กลัวไม่กลัวใครเขากลัวมันก็แค่ hitbox ซ้ายขวาหน้าหลัง
อ่าฮะผีมันก็แค่
เอออ่าอ่า
เออมึงกับกูเห็นใช่ไหมเมื่อกี้
อ่า
อ๋อกูไม่เห็นว่ะ
เออเอ
<laughs>
อ
งั้นเกียร์ไปดูก่อนไหมมันมีแบบว่าเหมือนมีกล่องสมบัติอยู่ด้านนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
เออไปไหม เออ
อ๋อ
เกียร์ไปดูวะ
ไหนอ่ะ
เกียร์
ก็ถังขยะไง
เกียร์ทางนี้เกียร์ทางนี้นี่
นี่กล่องสมบัติเนี่ยเมื่อกี้กูเห็นกล่องสมบัติลอยได้ด้วย
อ๋อ
เออ
บอยอยู่ฝั่งโน้น
โอเคไปดิ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออเออนบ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 
เกียร์กล่องสมบัติไปเอาดิ
เออ
นี่กล่องสมบัติอยู่นี่กล่องสมบัติ
เออหยิบแล้วกูหยิบแล้วกูหยิบแล้วเออแล้ว
เหรอ
โอเค
มึงตรงไปเลี้ยวซ้ายนะเพื่อนตรงไปเลี้ยวซ้ายนะเพื่อน
อ๋อดี
อ๋อเราต้องเก็บให้ครบเหรอ
มันเป็น collectible เฉยๆเว้ยไม่ต้องครบก็ได้แต่เจอก็เก็บแค่นั้นแหละ
มันเป็น collectible อ่ะ ไอ้เหี้ยจะดุ้ง เหมือนตอนนี้กูหา collectible อยู่อะ แต่เหมือนจะผ่านมาแล้วหลายอันแล้วล่ะดูทรงละ
เออ
อัพ
ดูทรงละ
อัพ
กูเมื่อกี้กูจะดุ้งมือสั่น
Take a break โอ้
อ๋อ
โอ้
โอ้เป็นห้องเบรกแค่
เนี่ย
นี่ไง work site บุหรี่อ๋อไม่ใช่ฟิล
นี้เองเหรอ glow stick อ่ะ
ทางไปต่อมีทางในเกียร์นั่นแหละ
ไปด้วย
แล้วทางนู้นน่ะทางนู้นมันมีแบบ
ไม่มีใช่ครับ
อันนี้เป็น restrict area นะเว้ย เป็นที่ที่ไม่ควรมา
อ๋อ
ฟิสิกส์เรีย
แต่ว่าไม่เป็นไรเข้ามาเถอะ
อ๋อไม่เป็นไรก็ เดี๋ยวนะแล้วไอ้ที่ปั่นไปเมื่อกี้มันตันเหรอ มันมี survival book อะดิ
ไม่เป็นไร
เออ
กูกับปั่นเจอที่ summon ซาตาน ว่ะ
If it wasn't for Wallace, I would never been able to set up this
ซันต้า
เข้าไปแล้วเหรอ
กูเจออัลต้าว่ะ
โอเค
A nine-letter word should do the trick to keep people out.
Nine letter word
ขอที่แบ็คหน่อยมั้ย ขอที่แบ็คหน่อยดิ อู้
ทีแบ็กซาตานเหรอมึง
อู้ อู้ อู้
Nine letter word หาคำ9อักษรที่จะมาหมุนรหัสอันนี้ เริ่มต้นด้วยตัว E จบด้วยตัว S ต้องหาเศษกระดาษที่ขาดหายไป
E
เป็น
Elephant เติม S
กูก็ไม่อยากจะรู้หรอกนะว่าถ้ามึงหมุนผิดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเดี๋ยวนะตัวรองสุดท้ายคือตัว E เราเจอหนึ่งตัวแล้ว
เจอตรงไหนอะ
<laughs> ไม่ก็เดี๋ยวมึงดูอักษรนะตัวรองสุดท้ายนะตัว E
เออ อ๋อโอเคมันเป็นฟอนต์นั่นเดียวกันใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวกูขออนุญาตเดินทัวร์ไซต์นี้นิดนึง
อะไร Equality เหรอเติม S
Equality สิ่งนี้เหรอ
ความเท่าเทียมอะแต่ว่ามัน
อืม
เดี๋ยวนะกี่มันกี่ตัวนะ E Q E Q U A ป่ะ
ไม่ให้นี่อยู่ดีอะ
เดี๋ยวเขียนแป๊บ
อืม
E Q U A L I T I E S 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มัน10อักษรเพื่อนไม่น่าใช่
ไม่เห็นมีอะไร อ๋อ
สุดท้ายก็คือต้องไปหาอยู่ดีเว้ย หาข้อมูลอยู่ดี เออ ไป
ใช่อ่า
ว่ากูได้กัดลิ้นตัวเองก็วันนี้แล้ว
ทำไมวะ
กินข้าวอยู่
อ๋อ แล้วมึงเล่นเกมผีด้วยเนี่ยนะ
อืม
ขอเป็นแค่ฝ่ายหาของไม่ขอเป็นฝ่ายหาผีได้ไหม
อืม ไม่มีใครอยากหาผีหรอกเพื่อนเอาจริงๆกระดูกเหรอ
กระดูกอะ
อ้าวกระดูก
เอ้ย มีเทปด้วย มี mixtape แล้วหนังสืออยู่นี่
เทปของมิก
นั่นน่ะสิ
มีเจ้าหน้าที่แฟรงค์มิล
My boy Robert's been missing for nearly 2 days now.
ระเบิดหาย
อืม
We are not
หา 2 วันแล้วไม่เจอก็เลยมาอยู่ใน
taking it on myself to get through this damn gate,
ที่ที่ นี่
find whoever's hiding in this fucking maze.
ถ้าเป็นกู นะ กูจะเอา
Should help me keep evidence anyway.
รถเครนคันใหญ่แล้วก็ตัดต้นไม้พวกนี้ไปทำกระดาษ
แล้วสิ่งนี้หมายถึงกระดูกใช่ไหมเนี่ยที่มี
ต้องมีมันแล้วเมตรอะ
evidence เนี่ย
นั่นน่ะสิ อ่ะ ไปต่อ
เฮ้ยหนังสือ
ด้วยหนังสือ
อุ๊ย
เป็นนักหาหนังสือเพราะมันก้มมองตามพื้น
อะไรอะกูไม่เจอผีหรอกไอ้เหี้ยกูหาหนังสือ กว่าหนังสืออ้าว
เฮ้ยบ้านเหรอ
เออ ทำไมมีบ้านอยู่นี่วะ
นี่ไงหนังสือ
ใครมันจะมาใช้ชีวิตอยู่ในเขาวงกตวะ
ก็ไอ้คนที่หายไง
บ้านตำรวจเปล่า
อ๋อ What the fuck
มันมีผู้ชายอยู่ข้างหน้าที่ทำให้รู้สึกน่าขยะแขยงมาก
อืม
พอฉันเหยียบกิ่งไม้มันก็หันเข้ามาแล้วคำรามใส่ฉันแล้วพยายามหาตัวฉันอยู่
เออ
ฉันตัวแข็งแล้วก็คิดว่ามัน ตามหาตัวฉันแต่มันไปอีกทางหนึ่ง
อ่าหนังสือ
อืม
ฉันมองหามันได้ไม่ชัดมาก
เออ
แต่ตาของมันมีอะไรแปลกๆอยู่ ถ้ามาทางนี้ระวังตัวด้วย แล้วเตือนตัวเองไว้ โทร ให้เรียกใครเอาไอ้เหี้ยนี่ออกไปเมื่อฉัน
มาจับ ไอ้เฮียนี่ออกได้ถ้าฉันรอดออกไปจากที่นี่
เออ แล้วก็บอกว่า found some sort mechanism back there
อือหือ
มีกลไกอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลัง อะไรนะ ทำให้ทุกอย่างมันเรืองแสง ซะแล้ว
Checkpoint save
มี checkpoint ด้วยว่ะ
ก็ checkpoint save
อ่าฮะ
แสดงว่าชิบหายแล้ว
ชั่วโมงชิบหายกำลังมาถึงแล้ว อ่ะ glow stick อุ๊ยทางเข้าปราสาท EQU เพื่อนข้างหน้านั่นปัน
มี statue
เสียงอะไรวะ เฮียเสียงอะไรวะเฮ้ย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 ถอยหลัง1 ก้าว
มาเดี๋ยวกูไปตายให้แล้วกัน
ไป
อ่ะไปเลยครับพี่ปั่น
EQU
What the fuck
เออฝัดโลด้าเหรอ
เฮ้ย ปั่น
<laughs> ไปแล้วเด้อ
Fuck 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 fuck
อ่า โอเค โอเค
ทุบกูที
กูกลับมาบ้านแล้วเพื่อน
กูชุบไม่ได้ปั่น กูต่อจากมึงมาเลย
คือกูได้ยินเสียงมันง่ำไปเกียร์ไปแล้ว A player just die you have 9 lives <laughs> ไอ้เหี้ยมึงเป็นแมว9ชีวิตเหรอวะ
ไม่กูเป็นแมว10ชีวิต
โอเคตอนนี้เหลือ8แล้วคือพวกมึง respawn โอเคเพื่อน อุ้ย อุ้ยเชี่ยแม่งอยู่ข้างๆเลยดิวะ
ไม่เท่าไหร่ดีหรอ
เออก็เราก็มีอีกตั้ง8ชีวิต ใช่ไหมล่ะ ไง
นี่เกียร์แม่งสายบวกอีกเอา
กูไม่กลัวหรอกไอ้สัตว์ก็แค่ชีวิต
นายร้ายจะบ่นเพราะมึงอะ
เออ
ส่งไป
แล้วมันต้องหาต่ออ่ะกูจดให้ละ EQU อุ้ยเฮีย
EQU
ปิดไฟฉายแล้วกู กดหนึ่งอีกรอบ
ปิดเป็นไงนะกดเลขหนึ่ง ลองกูเปิดไหม
เดินมาถูกได้ไงนะ
นั่นน่ะสิ ย่องไปย่องไป
แต่ว่าถ้าวิ่งใส่มัน alert
ใช่ โอ้โอ้
ใช่
shit โอ้ fuck โอ้ shit โอ้ fuck I think it's here man
เออได้ยินอยู่ข้างหูเลย
ASMR ชิบหายเหี้ยมอนตัวนี้
โอ้อีกหนึ่งตัว
X E อะไรน่ะ ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ตกใจหมด
อย่างนี้คือมันก็ alert ปะมันก็รู้ว่าเราอยู่นี่
เดี๋ยวเขา
ก็เดินเดินไปเถอะ
X E S
เออข่าวร้ายครับเพื่อน
ทางตันเหรอ
เดน
เดินกลับ
อ่า fuck
อ่านะเดี๋ยวนะก่อนจะกลับกูขอหนังสือก่อน
นักไอ้วรรณลักษ์
โอเคกูได้ชื่อใหม่แล้วนี่นะคะ
คือหนังสือด้วยนะคะ
ก่อน
E Q U X E S ใช่ไหมวะเมื่อกี้ ใช่อ่ะโอ้ fuck
อืม ขวามือระวัง
ไอ้เชี่ยนั่นมันเพื่อน <laughs> ขวามือกูเป็นเพื่อน
แต่ก็คือมันมองไม่เห็นเรา
มัง
และมันก็ไม่ได้ยินเราถ้าเราย่อง
ถ้าและไม่ทำเสียงดัง มัง
อืม
เมื่อกี้เรามาทางไหน
ว่านะ
อ๋อ
ง่ายง่ายละ
เราแค่ต้องย่องไปเรื่อยๆ เราไม่เมื่อย เราไม่เหนื่อย
เออ
โอ้ shit โอ้ shit เรียบร้อย อีเกียโดนหม่ำไปแล้ว โอเค
แล้วทำไมคนสวยต้องเป็นบรรณารักษ์ตลอดเลยด้วยเนี่ย
<laughs>
อยู่คนเดียว
กูแก้ puzzle ตรงนี้ แก้คนเดียว
แค่คนเดียว
ดีแล้วล่ะที่เราอัด POV แยกของตัวเองเอาไว้
ใช่ shit I'm screwed. I'm so dead.
ไม่ตายแล้ววิ่งหนีซะ
Fuck!
อืม
I'm dead.
อ๋อเจอหนังสือเอามา
<laughs>
X อะไรวะ XES ใช่ไหม
E Q U X E S เหลืออีก3ตัวที่เราต้องหา
อ้าวสวัสดีปั่น
สเต็ปโบอัมสตาร์เออช่วยแก้หน่อยดิอันนี้อ่ะวิธีเล่นน่ะก็คือถ้าเหยียบอันไหนมีไฟแล้วข้างๆมันจะไฟดับเอ้ยหรือเป็นตรงกันข้ามเนี่ย
ตอนนี้ไม่อยู่ที่3แยกละผีไม่ได้อยู่ที่3 แยกละ
แล้วก็
ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
เออ
ยังอยู่พ่อหนุ่ม ผียังอยู่ ผียังอยู่ ผียังมันแคมป์3แยกเลยเว้ย กูไปไม่ได้
มึงก็อย่ามาอยู่ตรงนั้นแหละ
เออ เออ
อ๋อกูรู้ละเราต้องเหยียบ activate ตรงนี้ก่อนนะเกียร์แล้ว
อ่ะ
AA มันถึงจะไอ้นี่ได้
ฮะ
แบบ password
คือกูต้องกลับไปที่ password ใช่ไหม
อืม
โอเค กูจะได้เดินกลับไป
แล้วเดี๋ยวกูกับเกียร์แก้ puzzle นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวบอก
แล้วมันกลับทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยว
ถ้าเกียร์ทำดับไฟได้เมื่อกี้ ดับไฟหมดอ่ะกูพอจะมีหนทาง
ใช่ อ่ะได้เดี๋ยวกูทำดับไฟให้ งั้นก็เหยียบอันนี้ก่อน
เชี่ยแม่งแคมป์แบบ
ใช่ใช่
โอ้ย ไปสักทีเถอะพี่ มึงจะรักสามแยก
อุ้ยมุมเฮ้ยสุดยอดแล้วไล่มุมทีละอันเว้ยมุมอย่างเดียวนะแล้วเหยียบตรงกลาง
โอเคได้
เอ้ยกูนั่งรออยู่ตรงนี้แล้วกันเหี้ยมันทำอะไรไม่ได้อะ
กู
ทางตรงคือตายอ่ะไอ้เหี้ย
ก็เหยียบตรงกลาง เรียบร้อยสุดยอด
โอเคเรียบร้อยอ่ะมันขึ้น objective update ละ
อ่ะ
เลี้ยวซ้าย
มอนอยู่ใกล้บ้านมอนอยู่ใกล้บ้าน
เอ๊ะ
sacrifice แล้วป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
งั้นพวกเราไปต่อดีกว่าเกียร์
อ้าวงี้ก็แปลว่ากูก็ต้องหาทางไปหาพวกมึงดิ
อ้าว เราห่างกันแค่รั้วกั้นเอง
ฮะ
<laughs>
เดี๋ยวนะ
เออถ้าเข้ามาแล้วเลี้ยวอะไรวะเลี้ยวซ้ายป่ะวะ
แล้วคือกูต้องไปกลับไป
อืม
regroup กับมึงงี้เหรอ
โอ้โหว่า จะ regroup ยังไงกูถามก่อน
แต่คือ
เป็นว่ามึงถึงสามแยกปากหวานนะแล้วมึงเลี้ยวซ้ายไป
โอเค
ได้แล้วก็ตรงเข้ามาผ่านจะเห็น puzzle ที่แก้ไปแล้วแล้วก็เดินทะลุเข้ามาเลยมันมีทางตรงทางเดียวเลย
อ่ะกูลองดูถ้ากูโดนหม่ำก็ตามนั่นแหละเหี้ย
ไม่มีทางแยก ไม่ตายแล้วมันไม่มาห่
มันยังอยู
รอก
มันยังอยู่
กูว่านะ ไอเอกลิ่นหอมอะ
อ้าวเพื่อนเรากลับมาที่นี่วะเอมึงย้อนกลับมา
กลับยังไงอ่ะกูกลับไปที่บ้านมันก็ไม่มีทางกลับอ่ะ
เอ เอกูกำลังวิ่งไปหามึง
ตอนนี้เรามี
งั้นกู
EQU X ES และอีก3ตัวที่มึงเจอคืออะไร
X อะไรนะ S E X
Sex <laughs> เหรอ อีก 3ตัวที่ไปเจอมาคือ
แล้วก็ ไอเกียร์ ไอเกียร์บอก E S ลงท้ายอ่ะ
ไม่ใช่ถ้างั้นเราเจอแค่6ตัวเว้ย
ฮะ ใช่เหรอ คือตอนนี้จุดที่มึงโดนผีกินน่ะ มันมี EQU แล้วก็มี X ES อีก3ตัวที่มึงแก้ puzzle คืออะไร
ไม่ที่แก้ puzzle ไม่ได้ใช้
เอ้า
เอ มึงอยู่ไหนเนี่ย
มึงอยู่ไหนกูอยู่ในบ้าน
กู
checkpoint
มึงเดินออกจากบ้าน checkpoint มา
อ่ะกูเจอละ
E Q U ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด X E S มันคือคำว่าอะไรวะ มึงมึงเข้าไปเลยนะ
ตอนนี้คือทางที่เป็น dead end
เดี๋ยวกูเล่น crossword ก่อน
โอ้โหทางอะไรวะเนี่ยเจอแล้ว EQU อ๋อ
มันคือ EQU
E
ไม่มันคืออันแรก
อ๋อแรกโอเค เหลืออีก3ตัวปุ๊บ fuck วิ่ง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  กูโดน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 
มัน
โอเค
เหลือไอเกียร์ไอเกียร์วิ่งไปละกูโดนไอเกียร์วิ่งไปละกูโดน
กูหาอีก3ตัวให้นะ
เออ ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น ทำไมไอผีดีไม่อิ่มสักที ชิตทำไมกูตัวหอมอีกแล้ว
เรียบร้อยโดนแดก เออ
โดนเหรอเกียร์ เกียร์โดนไปแล้ว
โอเคกูกลับมาที่ EQU
ใช่มึงโดนหม่ำ
<coughs> อ่ะ give up ไปเลยละกัน
มันจะให้กูชุบมึงยังไงวะไอ้เหี้ยแบบกูสงสัยจริงๆไอ้ระบบ mechanic เนี่ย
นั่นสินะ
เอ้ย
เอาง่ายละกัน
โอ้หลอดไฟ สวัสดีเพื่อน
เรียกว่า
เอาเป็นว่ากูหาไม่เจอเพื่อน
กูเดิน อ๋อ
อยากมางมแม่แค่สามตัวเอง
อ๋อนี่คือ puzzle
สามตัวก็มันมีกี่ตัวนะ
ตรงนี้วิ่งได้ตรงนี้วิ่งได้มันไม่มา
โอเค อันนี้เป็น puzzle เนาะ
อืม
20
แล้ว puzzle ทำอะไรไปอะเปิดประตูอะไรอย่างเงี้ย
ตัวก่อน
puzzle เปิดประตู
อ๋อ อ่ะพากูกลับไปหน่อยเพื่อน โอเค
มึงอย่าเพิ่งกลับมา
แค่สามตัวเองสามตัวกลาง
มันมี A ถึง Z เลยเหรอ
เออ อะไรก็ได้
ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะส
<gasps>
มาอ้าว
โอ้
ฮะ
โอ้
มั่ว
เออ
อ้าว แล้วทีนี้กูกลับไง
กลับมาหาไอ้ปั่นให้เจอ
กูโดนผีไล่อยู่
โอเค
ถึงแล้วเนี่ย
โอเค ปั่นแล้วเกียร์
ไม่รู้
<laughs> เราคือเราจะทิ้งบรรลักษ์ไว้ที่นี่เหรอเพื่อน
เกียร์มาทำ puzzle
อ๋อเพื่อน ไออันสุดท้ายคือกูว่ากูมาเจอแล้วล่ะแต่แค่กูหลงทาง
โอเค
มันคือ INO
อ๋อ
มันคือ INO เว้ย
อ๋อ
เออ
เออ
Equinox อ๋
มันคือ INO
มันคือ
อ
เว้ยเออ
INO
อ๋อ Equinox
ใช่
คือรู้ไหมว่าทำไมกูถึงแก้ได้ปั่น
คือ
กูกดกู
ฮะ
search Google แล้วกูพิมพ์อย่างนี้เลยเว้ย What's the word that start with E Q U and N V
ไม่ใช่
แล้วกูเจอ
ชี้ ชี้
คำนี้แล้วกูใส่เข้าไปไอ้เหี้ยแม่งผ่าน
แต่คำนี้กูรู้จักนะแต่ไม่รู้แปลว่าอะไร
อ่ะ ไม่รู้
Cheater
เออเอาเป็นว่าเราผ่านแล้วกันเพราะว่ากูเดินถึงแล้ว
เออเพราะจริงๆเกมมันบอกว่าถ้ามึงเดินไม่ถึงจริงๆมันไม่นับเว้ยมาต่อให้มึงจะไม่เจอเออ
แต่แค่กู ใช่
น่าจะเดินถึงแล้วแต่
คือ
เราไม่เห็นเอง
ว่า
มันเป็นในนี้อ่ะ
ไม่เห็น
search Google บอกว่า it's a time or date twice each year at which the sun crosses the celestial equator
อีกนิดนึง นี่ไงเห็นไฟกูยัง
เย่กลับบ้านได้ทุกคน
<coughs>
มัน
23 เล่มเองเข้าใจ
ให้กูกลับแล้วหรือยังเถอะ 23 เลย
นี่ อันนี้
กูว่าไม่หรอก
ไปประตู
บอสไฟปะเนี่ย
มั้งเพราะว่าเรามีกี่ไลฟ์เพื่อนถามจริงแล้วมันจะ
นั่นดิ
โอ้
ถ้ากูได้ยินเสียงแห่กูวิ่งก่อนเลยนะกูบอกก่อน
เออมึงไปเลย อ้าว
เอา
อ่า
เย้จบแล้ว
อ้าว
แค่ด่านแรกด่านแรก
จบแล้วแหละ <laughs> chapter 1จบแล้วแหละโอ้อะ
ทำไม
กูเจอตัว mannequin ใส่หนังคนเว้ย
โดนผีไล่มาอยู่คน เดียว
I'm fucked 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 Just I just make my
เออเอกูเอาซิลใส่ให้แล้ว
วิ่ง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 ดัดนิ้ว มึงปะ
ถ้ากูตายก็ฝากลูกเพจให้ด้วย
ไม่รอดแล้วไม่รอด